มีคำถามอยากจะถาม
ครับผม
เคย OC กับผู้หญิงในเกมไหม
ไม่เคยครับ 100%
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ถามจริง
เดี๋ยวหลังเข้า
จริงครับ
แอบนิด
เอาเหรอ
ไม่มีครับ
เล็ก
ไม่มี
ตรงนี้แหละอันทีเด็ดเนี่ยที่เราจะเรียก
โอเคฮะขอบคุณครับ
ขอสาวโสด
ขอสาวโสด
ให้คนละ 1,000 ลูก5 คน
ใจเย็น
สาวโสด
ถ้านม
ขอสาวโสดครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไม่เดียวนะ
ขอสาวโสด
1,000 ลูก
คือเคยไหมเคยมีแฟนในเมืองไหมครับ
เคยค่ะ
เคยมีนอกเกมกันไหม
มีไหมนิดนึงนะ
ตอบไม่ได้แบบนี้คือรู้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดเองตอบว่าตั้งแต่แรกว่าไม่เหมือนคนเนี้ยจบ
จบเลยนะนี่คือทำตัวให้น่าสงสัยนะเนี่ยทำตัวให้น่าสงสัย
สวัสดีครับ ผมปั๊บโปเตโต้นะครับ สวัสดีชาว What City ครับ
เอาดี
นี่ปรับด้วยเหรอ
พี่ๆน้องๆชาว What City ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ ก็ครบรอบ 2 ปีแล้ว ขอให้อบอุ่นอบอุ่น แล้วก็ขอให้ community นี้สนุกสนาน มีแต่ความสุขอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ มีโอกาสคงได้ไปร่วมสนุกกันนะครับ
อบอุ่นจัด
อ๋อโอเคเอาแล้ว
โอเค
อ่ะขอตัวแทน
พี่อยู่ก่อน สัก2แก๊งมีไหม
ขอ5แก๊งเลยดีกว่า
5แก๊งเลยเหรอ
ขอตัวแทน1คนจากแต่ละแก๊งขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับ
ขอตัวแทน
5แก๊งอ่ะขอสัก5แก๊ง
5แก๊งแก๊งละ1คน
แก๊งละ1คน
ใช่ฮะมีไหมมีไหมมีไหม
อ่ะส่งขึ้นมาส่งขึ้นมาเรามีรางวัลสำหรับผู้กล้าอยู่แล้ว
นะฮะนี่ฮะลายทั้งเสื้อทั้งแผ่นรองเมาส์อันนี้คือรวมทุกสิ่งทุกอย่างของ What City แล้วในช่วงสุดท้ายตรงนี้เพราะว่าตอน
อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน
ต้องบอกว่าเราได้ของหน่วยงานต่างๆขึ้นมาพูดแล้วนะครับมาถึงช่วงปลายตรงนี้ก็อยากจะเรียกว่าให้แก๊งมาพูดกันบ้างนะชาวแก๊งมาพูดความรู้สึกอะไรต่างๆที่ได้เข้ามาพบกันในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอันนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วแต่ยังไม่ท้ายสุดเพราะว่าหลังจากจบตรงนี้เรายังมีในเรื่องของ After Party อยู่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในตอนนี้ก็รอติดตามชมได้เพลงเพราะๆจากวงที่เราเตรียมมาโอ้โหมาแก๊งไหนกันบ้างวะเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเคอ่ะขยับขวานิดนึงขยับขวานิดนึงนะฮะอ่ะประมาณนี้ต้องขึ้นหน้าไหมฮะต้องขึ้นหน้าไหม
ขยับขึ้นหน้าหน่อยไหม
ไม่ต้องโอเคแล้ว
ไหนออควีนสาวออควีนเขาบอกว่า
โอเค
ออควีน
มาฮะอันนี้ต้องบอกว่าด้านหลังนะฮะที่ทุกคนเห็นภาพตัวนี้คือเป็นโลโก้แก๊งแบบว่า
ที่เดินกัน
รวมครบจบ
ณ
ตอนก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ใช่ล่าสุดนะ เพราะว่าต้องบอกว่างานที่เราเตรียมมาเนี่ยก็มีระยะเวลาหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับการเตรียมงานตรงนี้มาในช่วงท้ายอะอยากเรียกว่าให้ตัวแทนแก๊งแต่แก๊งเนี่ยเรียกว่ามาพูดความรู้สึกเลยหน่อยเพราะว่าตอนต้นงานเนี่ยหน่วยงานเขาพูดไปแล้วเราอยากจะได้ของในมุมมองแก๊ง
โลโก้เขาเป็นสีขาวดำสวยนะ ของเราเป็นสีขาวดำจบเป็นไงวะพี่
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันคนแรกให้แนะนำตัวก่อน
เพราะไม่อยู่ตรงนั้นนะฮะเริ่มเลย
ครับ สวัสดีครับ
หมายถึงนมผงเหรอ
ชื่อ
ทอง
เออ
ครับ
ไม่ขึ้น
จากนากาซากิ
นมผงมันต้อง
จากแก๊ง
ฟ้าชมพูอยู่แล้ว
นากาซากิ
นากาซากิวันนี้ได้มาเจอกับเพื่อนๆ พี่ๆ ใน FiveM หรือใน What City ของเราเนี่ย เป็นไงบ้าง หรือบรรยากาศงานในวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
สั้นๆ ซึ้งใจจัดมา
หิวอะ
หิว
กินไม่พอเหรอดามจริง
หิว
กินไม่ทัน
อร่อยไหมกับข้าวอร่อยไหม
อร่อยครับ จีบีทอร่อยมาก
ฮะ
จีบีทอร่อยมาก
จีบีด
จีบี
จีบีนะจีบีนะ โอเคจีบีนะ โอเค ประมาณนี้เหรอ
แค่นี้
มีอะไรซึ้งใจกว่านี้ไหม
เออ
What City อะพูดถึง What City
ให้อนุญาตให้พูดถึงเรื่องในเกม อยากจะฝากถึง อยากจะคุยอะไรกับใคร จะคงจะขิงอะไรก็เอาสักหน่อย
สาวๆในเกมว่าน่ารัก
สาวๆในเกม
ในเกมว่าน่ารัก นอกเกมน่ารักกว่าอีก
เอ้ยหมายถึงใครวะฮะ
สองสายสอง
มีชื่อไหมระบุชื่อเลยไหม
ไม่
มีชื่อไหม
คือ in character เฉยๆพูดอย่างนี้ก่อน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เกินน่ะ
โอเคคำที่สองเลยครับ
มาคนที่สองดีกว่าชายชุดดำอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผม
สกอตดูไว้ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
สกอตดูไว้
สกอต
ดูไว้
อ๋อ
สีดำขาว
นะฮะดูไว้ส่งเข้าประกวด
เฮ้ยหน้าม้าเบาหน่อยเฮ้ยเกินหน้าเกินตาแล้ว
เตรียมมาเตรียมมา
วันนี้เป็นไงบ้างพี่ที่เรียกว่าได้มาเจอกับเรียกว่าผู้เล่นในเมือง What City แล้วก็มีการจัดการอย่างนี้มาจากทาง What City ฮะสั้นๆ ได้ใจความ
คือมาเนี่ยตื่นเต้นมากคนเยอะมาก คนเยอะมากๆครับ แล้วก็งานใหญ่มากคือแบบจัดดีมากเลย ใช่ใช่ครับก็ดีทุกอย่างเลยครับ ดีทุกอย่างเลย
มีคำถามอยากจะถาม
ครับผม
เคย OC กับผู้หญิงในเกมไหม
ไม่เคยครับ100%
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ถามจริง
เดี๋ยวหลังเข้า
แอบนิด
เอาเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
ๆเล็ก
ไม่มีเลย
มีแต่เราไม่รู้
ไม่มีไม่มีครับไม่มีทำงานส่วนใหญ่
โอเค
โอเค
ทำงานอย่างเดียว
เดี๋ยวเขาเสียหาย
ๆ ยังชัดเจนในแนวทางอยู่ โอเคครับขอบคุณพี่สกอต
ครับ
ในสามคนนี้ต้องมีสักคนแหละว่า
จาก ดูไว้ด้วย อ่ะ มา
ครับสวัสดีครับ ลูแปงนารากะนะครับ
นารากะ
ครับผม
ลูแปงนารากะ
ครับ
โอเคฮะ เป็นไงบ้างฮะ มางานวันนี้
ตื่นเต้นครับขาวๆเพียบเลยฮะ
หมายถึงเสื้อผ้า
ไม่สาวๆเนี่ยแหละครับ
ตรงตัว
ครับผม
ชัดเจน
ครับ
นะฮะ
ยังโสดอยู่นะครับ ในเกมครับ
ถามใครอ่ะ
เอา
ในเกม
ในเกมเมื่อกี้มีวงเล็บด้วยนะในเกมแสดงว่านอกเกมไม่โสด
ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ
มันจะอันตรายหรือเปล่า
ผมบอกตรงๆเลยฮะ
เองนี่โคตรใจกล้าเลยนะตอนนี้
เอางี้นมผงเข้าไปคือแบบว่า
ครับผม
มันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่า
นี่ช็อตเสี่ยง
อย่ากระดู
ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าครับ
ไลฟ์สดอยู่
ชิบหาย
หลังเข้าใช่ไหม
20,000กว่าคนนะที่รับชมอยู่นี้
ครับ
นะฮะ
ขอโทษครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรแยกแยะได้แยกแยะได้
แยกแยะได้
ครับผม
IC ล้วน
IC ล้วนครับ
หลังดูไว้เยอะ
ที่เหลือ OC หมดเลย
ที่เหลือ OC อ้าวไม่ใช่ครับ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ครับผม
อ่ะโอเคนี่ฮะลูแปงจากแก๊งนายกะ มาฮะ หญิงสาวยืนหนึ่งเดียวที่เดินขึ้นมาบนเวทีนี้กับพวกเรา แก๊งอะไรยังไง
แก๊งทศกัณฐ์ค่ะ
แก๊งทศกัณฐ์
ใช่ค่ะ
TSK
ใช่ค่ะ
ที่แบบเพิ่งเข้ามาเลย
ใช่ค่ะเพิ่งเข้า
นี่คนนี้ผมเห็นยกอยู่หลายรอบอยู่นะ ได้ตะคันไหมครับ
ได้R32คันหนึ่ง
ได้R32ถูกต้องแล้วคือคันที่ดีที่สุดของงานนี้แล้วฮะ หยอกเล่นนะคันนี้เลยชื่ออะไรฮะ
ชื่ออาอังค่ะ
ฮะ
อาอัง
อะไรนะ
อะ
อาอัง
อาอัง
ใช่
อาอัง
อาอังไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอในเมือง
ไม่เคยเจอ
แก๊งใหม่ด้วยแล้วก็
แก๊งใหม่ใช่เพิ่งมา
ใช่เพิ่ง
แก๊งคนเยอะไหมฮะ
ทศกัณฐ์
ตอนแรกมา
ถ้าเพิ่งมานี่เขาเพิ่งมา
ตอนนี้เหลือ
ตอนเดือนไหนอะ
บอกไม่ได้ค่ะ
น่าภูมิใจ
รอบล่าสุดพี่
โอเค
ผมจำได้
รอบล่าสุด
ผมสอบเข้ามาแก๊งนี้
คือวันไหน
ใช่
นะฮะ
เห็นเขาบอกมีแก๊งหญิง
ไหว 40 อยู่เต็ม
ก่อน Multiverse เปิดประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
ก็เรียกว่าสวัสดิ์สวอมกันไป โอเคมาคนสุดท้ายดีกว่า
สวย
เจออุปสรรคในเมืองธรรมดา
สวัสดีครับบุกกี้
นะ
บุกกี้คาสโนครับ อยู่ไฟรถ MC ครับ
อ๋อไฟรถ MC
หลังเข้ายาพี่เฉินหลังเข้ายา
เฮ้ยนี่ต้องชื่นชมแก๊งนี้นะ
ไฟหน้ามาอีกแล้ว
ไม่ผมบอกผมว่าเป็นแก๊งที่มา
ไม่ถามหน่อยจะถอยกันทำไมเนี่ย
เออ ก็จะให้ขึ้นมา คือเป็นแก๊งที่
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นแก๊งที่เขาเรียกว่ามาร่วมทุกกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียก
โอค
อย่าลืมนะตั้งแต่หน้างานเลย M ไอไฟรถ MC นี่คือ enjoy ทุกอย่าง ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับผม
นะโอเค มาแนะนำตัวพูดถึงความรู้สึกเล็กน้อยที่ได้มางานในวันนี้
ได้มาเจอเพื่อนพี่เอ้ยเพื่อนเพื่อนพี่ๆในคลับครับ แล้วแบบนานแบบนานๆเรามาเจอกันที
นานๆเรามาเจอกัน
ใช่
ไวริสล่าสุดคือวันไหนคะไวริสล่าสุด
เคยเจอมี meeting ครั้งหนึ่งครับ
เคยเจอมี meeting
แต่ไม่ครบ
ยังไม่ครบแล้วรอบนี้ครบ
ก็ไม่ครบ
เอ้าเพื่อใครเนี่ย
ไม่แต่ก็ได้เจอแบบ
อ๋อแต่ก็ได้เจอคนอื่น
บางที่ไม่ได้เจอกัน
อ๋อแล้วได้เจอคนที่อยากมาเจอใน OC ไหม
ไม่มีครับ
แน่ใจ
ใช่ครับ
โอเค โอเค
ช่วงต้น
มีที่ผมมีเพิ่มนะ แต่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้แต่เดี๋ยวมันจะแบบเป็นการเอาเปรียบไปนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวขอเลือกเดี๋ยว
ตอนเราพัก
ไม่ขอเลือก
พักพอดีอะพี่
อ่ะ
อืม
อันนี้น่าจะหมดเท่านี้
โอเค อันนี้มีอะไรติดไม้ติดมือให้พวกเขาไหมครับพี่
ให้เชิญ รวยอยู่แล้วแต่ละคน
มีไหม
อ่ะให้คนละ500ลูก
คนละ 500 ลูกนะฮะติดต่อด้านข้างเลย
โอเค แต่
ครับ
ตรงนี้แหละอันทีเด็ดเนี่ยที่เราจะเรียกอยู่
โอเคฮะ ขอบคุณครับ
ขอสาวโสด
ขอสาวโสด
ให้คนละ 1,000 ลูก 5 คน
ใจเย็น
สาวโสด
ถ้านม
ขอสาวโสดครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไม่เดียวนะ
ขอสาวโสด
1,000ลูก
คือที่เราอยากให้ผู้หญิงเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ตัวคนเดียว
สาวโสดเลยเตรียมเลยเนี่ย
ตัวเล็ก
ทำงานให้โมได้มันก็ไม่ใช่
ได้คนละพันลูกด้วยนะประเด็นน่ะ
คนมีแฟนก็ปล่อยให้แฟนเขาดูแล อันนี้เอาสาวโสด1,000 ลูกเลย
โอเคครับ
ขอสัก 5 คน
โอเวอร์ดูไว้
ห้าคนน้อยไปหรือเปล่า
พี่ก๊อฟนอนบ้านด้วยนะครับ หยอกเล่นนะ
ไอไลท์ไปไหน
มีไหมมีไหมมีไหมไหนสาวโสด
วะ
ห้าคน
ใครโกหกนะ
โสดนี่คือทั้งในเมืองและนอกเมืองเลยไหม
คิดก่อนนะคิดดีๆก่อนขึ้นมานะฮะอาจจะมีผลกับการใช้ชีวิตระยะ
สาวโสดอันนี้สาวโสดนะนี่คือเน้นแล้วนะ
ใช้ชีวิตระยะยาว
สโสดนะห้ามโกหกนะ ถ้าไปในเมืองแล้วมีเด็กสืบว่ามีแฟนนะนี่อุ้มเลยนะเนี่ย
ลิฟต์คืน
อ่า
ราชาไม่ให้นะฮะ
ต้องบอกก่อนว่า
ไม้มันบังรัศมีพวกแก
เหยียบมาหน่อย
เหยียบนิดนึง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 
เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อย
โอ้โหแต่ละคนนะแต่งตัวมาแบบจัดเต็ม
ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยให้ไปแล้วคนละ1,000 ลูก
อันนี้
ส่วนมากสีดำกับสีขาว
แค่ขึ้นมานี่ได้แล้วนะคนละ 1,000 ลูก
ผู้หญิงก็ใส่ดำกับขาว
โอเคนี่คือคนละ1,000 ลูก
เดี๋ยวมีให้เพิ่มอีก
อ่ะ
อยากรู้จักแต่เริ่มจากด้านนู้นก่อน
ไมโครโฟนอยู่ไหนอ่ะยืมมาเดี๋ยวเดินให้นะครับโอเคมาเริ่มจากฝั่งซ้ายกันบ้าง
ดูอยู่ ร้ายกาจนัก
จริง ๆ มีคำถามนะว่าทำไมถึงโสด และเคยมีแฟนในเมืองหรือเปล่า
เออ
เอาต่อเร็วๆ
และแฟนในเมืองที่เคยมีเคย OC กันหรือเปล่า
โอ้โห
เนี่ยเพื่อใครเนี่ย
เอาเฉพาะที่เท่าที่เล่าได้นะ
ทุกอย่างเอาเท่าที่ตอบได้นะ
เท่าที่ตอบได้ถูกต้อง
โอเคเริ่มเลยคนแรกว่าไปไงสิ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อ IC ชื่อโบย
เฮ้ยโปยเซียนแก๊งเก่าเหรอวะหรือไม่ใช่วะ
ชื่อ OC ชื่อซันค่ะ
สั่ง
ซัน
ซัน
ค่ะ
ซันคำถามพี่ก๊อฟเลย เคยไหม
ใช่โปย
เคยไหมเคยมีแฟนในเมืองไหม
ไม่เคยค่ะ แค่เคยคุย
ที่ออกไปแล้วอะ
แค่คุย
เคยคุยที่เคยคุยข้างนอก
คุยข้างนอก
ไม่ค่ะ
มีทัก Discord ไหม
ไม่มีสักคน
มีชวนเข้า
ค่ะ
training ไหม
อ๋อมีบ้างค่ะ แต่ว่าไม่เคยคุย DC
อ๋อโอเค
ไอ้พวกผู้ชายมันก็ร้ายมันชวนเข้า training
ผม
ทำมาเป็นแบบขาดการสื่อสารติดต่อไม่ได้ต้องคุยกันในดิสนิดนึง
นิดนึง ส่ง IP อยู่เมืองไหนอยู่ world ไหนว่าไปนะฮะ
โอเค
โอเคประมาณนี้อ่ะคนที่สอง
คนที่สองคนที่สอง
คนที่สองโอ้โหดูการแต่งตัว MC ชัวร์ครับแนะนำตัวฮะชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครยังไงว่ามา
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ฮะ
ทั้งสองอย่างเลย
ทั้งคู่เลยฮะ
อะไรอะไรทั้งคู่
ชื่อ
อ๋อ
คนดีจัด
OC ชื่อไอค่ะ IC ชื่อจอแดนอีแวนค่ะ
ชื่อผู้ชายหรือเปล่าตัวดี
อยู่แก๊งอะไรครับ
อยู่แก๊งอะไรฮะ
อยู่ FR ค่ะ อยู่ไฟโรสค่ะ
ไฟโรดอีกแล้ว
ไฟโรดอีกแล้ว
ประกวดกลับไปนี่ตั้งตัวได้เลยนะไฟโรดวันนี้นะตั้งแต่หัวงานมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเผลอๆนี่แก
เคยไหมเคยมีแฟนในเมืองไหมครับ
เคยค่ะ
เคยมีนอกเกมกันไหม
มีไหมนิดนึงนะ
ตอบไม่ได้แบบนี้คือรู้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดเองตอบว่าตั้งแต่แรกว่าไม่เหมือนคนเนี้ยจบ
จบเลยนะนี่คือทำตัวให้น่าสงสัยนะเนี่ยทำตัวให้น่าสงสัย
โอเค
มาอยากรู้เฉยๆอยากรู้ว่าผู้หญิงอะไร
ไปต่อไปต่อไปต่อ
สวัสดีค่ะ OC ชื่อเค้กค่ะ IC ชื่อเซนจูค่ะ
เซนจู
เสียงน่ารักจัง
หน่วยงาน
ไม่ค่ะ
ประชาชน
ใช่
ไม่มีแก๊งเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนด้วย
ใช่ค่ะ
เคยมีแฟนในเมืองไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
แล้ว OC ไหม ครับผม
รู้แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องถามต่อมาชื่อ
ค่ะ OC ชื่อนุกนิกค่ะ
ครับผม
คนนี้น่ารักจัดเลยการแต่งตัวดูดิ
ชื่อมาเรียค่ะ
คนนี้อันตราย
มาเรีย
ของจริง
คนนี้อันตราย
คนนี้อันตรายมาก
ของจริง
ทุกครั้งที่มีการปิดเซิร์ฟผมเปิดหน้าห้องพูดคุย ผมเจอทุกวัน
ฉายาที่แอดมินเรียกพวกเขาเรียกคนนี้เนี่ย
เรียกว่า
ดาว Discord
ดาวดิส
ครับผม
คำคมมาทุกวัน
มีอะไรมาสรรหาโทษทีไปหามาจากไหนฮะหรือคิด
ขอหนึ่งคำคมหน่อย
หนึ่งคำคมพูดมาตรงนี้ มีไหม
สักคำหนึ่งสักคำ
เอาอันที่เคยพิมพ์มาใน Discord ก็ได้
ไอ้นี่เลยนะ ผมใน IC อ่ะทรงผมใน
เขิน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 นิดนิดนิดหน่อยนิดนิดหน่อย
ทำ
น่ารัก
เคยมีแฟนในเมืองหรือยังครับ
เคยมีแฟนในเมืองไหม
เคยค่ะ แต่ว่านานมาก
นานมากแล้ว
แล้วเคยนอกเกมกันไหม
เคยนอกเกมไหม
เคยค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ใครหนุ่มๆที่ใครดูอยู่ว่าตัดทิ้งนะครับ ไม่มีนะมึงอย่าหวังนะอะไรอย่างงี้
แต่ก็นอกได้ค่ะ
เอาก็คือคุยไม่ข้างในไม่ต้อง
คุยข้างนอกเลย
ข้างนอกครับ
โอเค
โอเค
เอาคนต่อไป
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ OC ชื่อแอนนะคะ IC ชื่ออัลลีค่ะ อัลลีโซวี
แต่ละชื่อแต่ละคน
อัลลีค่ะ
อัลลี
ใช่ค่ะ
อยู่แก๊งอะไรครับ
ไม่มีแก๊งค่ะ
ทำไมเราหยิบมาไม่มีแก๊งเลย
เออว่ะไม่มีผู้หญิงมีแก๊งเลยว่ะ
เคยมีแฟนในเมืองไหมครับ
มีค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่มี
อ๋อตอนนี้สาวโสดลืมไป เลิกกัน
ใช่
อยากรู้สาเหตุที่เลิกกันเพราะอะไรฮะ
เขามีคนอื่น
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
บอกไม่ได้
แต่เคยโดนโอเวอร์หักอกนะคะ
อุ้ย
อ้าว
ตายห่าแล้วทีนี้
พูดชื่อเลย
คาร์ลอสค่ะ
โอ้
มันมาหรือเปล่าไม่มา โอ้โหน่าเสียดายไม่มา
ไม่เป็นไรคนต่อไป
โอเคคนต่อไปคนต่อไป
เรื่องนี้ปล่อยผ่านไปเร็วๆเลย
ดิดเลยมาดิดเลย
จัดไป
สวัสดีค่ะ OC ชื่อเฟรมนะคะ IC ชื่อ
คนนี้น่ารักจัด
อยู่แก๊งอะไรครับ
ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์อีกแล้ว
อุ้ยทศกัณฐ์เป็นผู้หญิงน่ารักเนาะผู้หญิงแบบ
อ๋อเขาไม่เอาคนละ
เคยมีแฟนในเมืองหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่มีคนคุยไหม
มีแล้วแต่เลิกคุยไปแล้วค่ะ
อ้าว
ก็เท่ากับไม่มีดิ
อ๋อน่าเสียดาย
งานเศร้าเฉยเลย ไม่เป็นไรนะฮะ ช่วงท้ายมี after party นะ
ก็เดี๋ยวว่า
เศร้าอะไรกับนั่ง
จิ้มกันในงานเอา
ใช่
โอเคขอบคุณมากๆเรา
โอเคขอบคุณมากครับ ติดต่อรับชาด้านซ้ายมือเลย
โอเคครับ
มาเรียบร้อยครับ ก็เรียกว่า เราเนี่ยเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานนี้แบบ
ครับผม
จริงๆจังๆแล้วนะครับ ผ่านกันมาก็ โอ้โห น่าจะหลายชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับ
ปวดหัวเข่าเนี่ย
งาน Varsity Night to Meet You นะครับถ้าเกิดเรียกว่ามาถึงในช่วงท้ายจริงๆนะฮะก็อยากจะขอบคุณท่านที่ทุกท่านผู้เล่นทุกท่านนะครับที่มาเข้าร่วมงานใน
ออกแบบฮูดแล้วครับทีมออกแบบฮูดแล้วครับบอกเลยปีหน้าครับมาตีเวิร์ตรงผมเราต้องมีแล้วครับ
วันนี้ ก็ ดีใจ จริงๆนะครับ หรืออะไรต่างๆทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนดีใจหมดเพราะเห็นทุกคนมา enjoy ในวันนี้นะครับรวมไปถึง
พี่ ย้อมสีผมตาม ตาม IC เลย
สิ่งต่างๆที่เราสร้างขึ้น
จริงเลยจริง
เดี๋ยว
นะครับเพื่ออยากที่จะให้ทุกคนเนี่ย
ครั้งหน้าเราแบบเอาสีผมตามไอ
เป็น ความทรงจำอยู่ในหัวพวกท่านทุก
ซีอ่ะ ทุกคนอะเอาสีผมตามไอซีอะ
นะว่าเฮ้ยวันหนึ่ง เราเคยมาร่วมงาน Varsity Night to Meet You ด้วยกันนะฮะ
ในส่วนเรื่องของในเมืองเราก็จะพยายามพัฒนาให้มันดี
อายุครับย้อมสีม่วงนะครับ
บอกว่า
พบเจอปัญหาอะไรที่ติดขัดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็อยากให้แจ้งแอดมิน
ต้องมัดจุกด้วยไหม
นะครับก็ถ้าเกิดวันนี้ผมมีคำพูดใด
ใช่
ที่พูดผิดพลาดไปในบางประการนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับที่พูดไปก็เพียงแค่ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับรวมไปถึงในไลฟ์สดด้วยนะครับถ้าเกิดหมดตรงนี้พูดเหมือนจบแต่ยังไม่จบนะเพราะอย่างที่บอกไปท้ายงานเรามีในเรื่องของ after party ก็คือเป็นวงดนตรีนี่ฮะน่าจะเห็นการเซตอะไรต่างๆมาแล้วซึ่งศิลปิน
พร้อมนานแล้วเนี่ย
พร้อมนานแล้วซึ่งศิลปินเนี่ยก็จะเป็น
จะได้วิ่งไวๆ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวเรามาว่าอีกทีนึงตอนเริ่มแม้แต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่า ขอทุกท่านขอเข้ามาถ่ายรูปรวมกันหน่อยได้ไหมขอขึ้นมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยได้ไหม ได้ไหม เปิดไฟหน่อยได้ไหมฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้แต่
อยู่ข้างหน้าเวทีก็ได้
แล้วกลับหลัง
อยากจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับผม
ตากล้องอยู่ไหนเอ่ย หรือจริงเราควรเอาตัวเราลงไปแล้วให้ตากล้องขึ้นมาตรงนี้
นั่นน่ะดิ
ไปพี่
โอเค โอเคเดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหา
อ๋อผมนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้กันสองคน โอ้ ทีมงานอยู่ไหนฮะ ทีม
งาน dev กับแอดมินอะ
dev กับแอดมินอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นมา แล้วตรงนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่ เอฟเฟกตรงนี้นะฮะ
จะได้ฟังเพลงแล้ว
ใครที่รับชมนะครับเดี๋ยวก็
คิดว่ามีใครร้องบ้าง
อาจจะมีสะดุดหรืออะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวรอรับชมต่อยังมีการถ่ายทอดสดในช่วง after party ทุกท่านได้รับชมกันนะสำหรับคนที่รับชมอยู่ทางออนไลน์ 20,000 กว่าคนพี่ก๊อฟวันนี้ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มงานเลยจนถึงตอนนี้ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะ
ใคร มีโปเตโต้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ทางโน้น
เราหันหน้าไปนู่น แล้วก็หันหลังไปนี่ ทุกคนนะ
ใน CNX
เฮ้ยมุมขวาเนี่ยเข้ามานี่ได้ไหม
นี่กลับไปต้องมีเรื่องเคลียร์กับ dev กับแอดมินอีกนะครับ
ผมทำไมฮะ
ในเมืองเขามีกฎโน่นนี่นั่นแต่ไอ้พวกนี้มันติดยงติดหญิงนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวเจอกันแน่
ทุกคนนะ
ใน CNX
เฮ้ยมุมขวาเนี่ยเข้ามานี่ได้ไหม
นี่กลับไปต้องมีเรื่องเคลียร์กับ dev กับแอดมินอีกนะครับ
ผมทำไมฮะ
ในเมืองเขามีกฎโน่นนี่นั่นแต่ไอ้พวกนี้มันติดยงติดหญิงนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวเจอกันแน่
ขยับหน่อยขยับเข้าเฟรมหน่อยขอตรงกลางแน่นๆนะขอตรงกลางแน่นๆนะได้เปล่า
ขยับมารวมกันเลยครับ
ขยับมารวมกัน
ไหนๆโควิดเดี๋ยวมันก็ติดกันให้หมดเลยก็รักษาทีเดียว
เรียบร้อย นะฮะ เราหันหน้าหาจอเราหันหน้าหาจอหันไปนั่ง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 
เมียมึงกินอะไรได้บ้างกูจะได้ตักให้เมียมึง
กินได้หมด
มา
กินได้หมด
นั่งเลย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 
หันไปดูนะใครแอบนั่งคนเดียวรู้คนสุดท้ายเรียกขึ้นมาเต้นบนเวที
เฟรมแน่นๆหน่อยเฟรมแน่นๆหน่อยเดี๋ยวให้ตากล้อง เอาตรงไหนยังไงเพิ่มเติมเปล่า ฮะ เติมฝั่งนี้หน่อยไปเติมฝั่งนี้หน่อยเติมฝั่งนี้หน่อย มาฮะทุกคนฮะอย่าให้ใครบังหัวเอ้ยอย่าให้ตาตัวเองมองเห็นหัวใครนะเพราะฉะนั้น ยื่นหัวขึ้นมาเพื่อให้กล้องเห็นพวกคุณนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว 3 2 1 แล้วตะโกนพร้อมกันคำว่า What City โอเคนะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ขอดังๆ ถ้าสมมติ
ยังลง พร้อมไหมตากล้อง เดี๋ยวนับ 3 2 1 พร้อมกันเพราะว่าคำว่า What City นะ พร้อมไหมโอเค 3 2 1 What City
สุดยอดเนาะ เก่ง
เบาไปอ่ะ นี่ถ้าสมมติกล่าวว่าถ้าดังนี่จะแจกของในเกมแบบนี้เนี่ยเข้าไปเช็คอินรับอะไรเนี่ย
เช็คอินแล้ว
อีกทีไหมอีกทีไหม
ขออีกที ขออีกที ขออีกที
อีกทีโอเค 3 2 1 What City
โอเค
โอเคนะฮะก็เรียกว่าขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ ชมกันดีกว่านะฮะแล้วก็รูปภาพถ่ายในวันนี้เนี่ยมีเริ่มมีการลงเพจไปแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะฮะโอเคเดี๋ยวให้น้องๆลงไปก่อนนะฮะพี่ก๊อฟยังเหลืออีกนะฮะยังมีเรียกว่าเราผู้ใหญ่ที่ติดตามอยู่กับ What City เรามาเนี่ยเราก็ ไม่ได้ตัวเขาไม่ได้มานะฮะเลย มีส่งคลิปมาอวยพรเรียกว่าพวกเราทุกคน
ให้ชม
เดี๋ยวรับชมคลิปกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมไนท์ซีนเอ็กนะครับหรือว่าโอเลี้ยงนะครับวันนี้เป็นวันดีมากนะครับ What City ครบรอบ 2 ปีแล้วนะครับผมก็อยากให้ What City อยู่คู่กับทุกคนแบบนี้ไปนานๆเป็นประเทศที่ดีรักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองขอบคุณประสบการณ์ดีๆทำให้พวกเราได้มาเจอกันทำให้ผมรู้จักหลายๆคนมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ดีอย่างนี้ต่อไปครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ What City ขอบคุณมากครับ
ล่าสุด
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับผมก็ยินดีกับทาง What City ด้วยนะครับที่ครบรอบ 2 ปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่กับ 5M ไปนานๆนะครับผมแล้วก็ ขอให้ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าผม ได้กลับไปเล่นขอให้ผมตีไม้พูขอให้ผมตีบูปินไม้พูติดภายในทีเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนครั้งก่อนตี M9 ไปประมาณ 10 ทีก็หนักเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เจอผมหรือว่าสาธุอดีตแก๊งดูไว้ใน What City นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับยินดีด้วยครับกับ What City ครับยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับชาว What City ทุกคนนะครับได้ข่าวว่าครบรอบ 2 ปีนะครับก็ขอยินดีด้วยนะครับกับ What City นะครับ Shout out to everybody playing game นะครับทั้งประชาชนเมือง all the gangster every gang man keep playing
ซันไทเท
มีความสุขนะครับแล้วก็จะเติบโตกันไปอีกนะครับไปหลายปีนะครับ What City what up man และอย่าลืมไปฟังเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ F Thai Tay go get that What City peace out.
สวัสดีครับ ผมปั๊บโปเตโต้นะครับ สวัสดีชาว What City ครับ
เอาดี
นี่ปรับด้วยเหรอ
พี่ๆน้องๆชาว What City ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ ก็ครบรอบ 2 ปีแล้ว ขอให้อบอุ่นอบอุ่น แล้วก็ขอให้ community นี้สนุกสนาน มีแต่ความสุขอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ มีโอกาสคงได้ไปร่วมสนุกกันนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
พี่ปั๊บเป็น FC วอตเลย
ไป
สวัสดีครับ ผมว่านธนกฤษนะครับ สวัสดีประชากรเมือง What City เมืองที่มีผู้เล่นคุณภาพเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถือว่ายืนหนึ่งนะ อันดับหนึ่งจริง ๆ ยินดีกับพวกคุณทุกคนนะ ทีมงานทุกคนนะที่เป็นสหายกันนะครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะครับที่มี whitelist อยู่ในเมือง What City นะครับวันนี้ก็เต็มที่กับปาร์ตี้นะ เอาให้สนุกเหมือนที่คุณเล่นกันในเมืองแหละ ได้เจอตัวกันจริง ๆ แล้วนะครับ ยินดีด้วย แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะ ผมได้ยินว่าเขาจะทำอะไรอีกหลายอย่างเลย หยุดไม่อยู่แล้ว
หยุดไม่อยู่แล้ว
ยินดีเว้ย เจอกัน
<laughs> อบอุ่นจัด
เบ้าหน้ามึงอะเขาคอเขาแข้งโดนแก๊งกูปะช่องคอช่องแคบแน่จริงมึงเลี้ยงมาลงโปรลีกจะได้รู้ใครเฟีย
ทางเดิน